Episode สี่ คำสารภาพของปีศาจ The Devil in the Courtroom หลังจากหนีการจับกุมมานานหลายเดือน ในที่สุด หมอโฮมส์ก็ถูกจับได้ที่บอสตันในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยข้อหาฉ้อโกงประกันชีวิต แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่รู้เลยว่า คนที่พวกเขาจับได้นั้น คือฆาตกรต่อเนื่องที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา การจับกลุ่มและการโกหกซ้ำซ้อน โฮมส์แสร้งทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ พูดจาสุภาพ ยิ้มให้สื่อ เขาปฏิเสธทุกข้อหา และยังพยายามสร้างเรื่องใหม่ เพื่อปกปิดคดีฆาตกรรมที่กำลังจะเปิดโปง ผมไม่เคยฆ่าใคร พวกเขาตายด้วยอุบัติเหตุทั้งนั้น แต่ตำรวจพบเบาะแสเพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งโครงกระดูก เศษเสื้อผ้า เครื่องประดับ และหลักฐานที่โยงถึงผู้หญิงหลายคน การสืบสวนและคำให้การของพยาน นักสืบแฟรงค์ไดเออร์เดินทางข้ามรัฐเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน ทุกครั้งที่เขาเปิดบ้านที่โฮมส์เคยเช่าไว้ เขาพบกลิ่นคาวเลือดและห้องใต้ดินที่มีร่องรอยของการทดลอง พยานหลายคนเล่าว่า โฮมส์มักจ้างหญิงสาวเข้าทำงาน แล้วพวกเธอก็หายไปอย่างลึกลับ บางคนเห็นเขาขนหีบไม้ใบใหญ่ขึ้นรถม้า และนั่นอาจเป็นหีบศพของเหยื่อ การขึ้นศาล ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คดี Holmes versus The State of Pennsylvania เริ่มต้นขึ้น เขาเลือกว่าจะแก้ต่างให้ตัวเอง ไม่มีทนาย ไม่มีที่ปรึกษา เพราะเขาเชื่อว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นทั้งหมด ท่านผู้พิพากษา ผมไม่ใช่ปีศาจอย่างที่พวกเขาพูด ผมเพียงแค่นักธุรกิจที่ถูกเข้าใจผิด แต่พยานหลักฐานกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจดหมาย เหยื่อรอดชีวิต และคำให้การของลูกจ้างเก่า ทุกอย่างชี้ชัดว่า โฮมส์คือผู้อยู่เบื้องหลังการตายของพิทโทเซล และลูกของเขา คำสารภาพที่สั่นสะเทือนโลก เมื่อหลักฐานแน่นหนา โฮมส์เริ่มเปลี่ยนท่าทีและให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ เขายอมรับว่าฆ่าคนมาแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ราย แต่ภายหลังเขากลับเขียนจดหมายแก้ว่าเขาโกหกทั้งหมด บางครั้งผมรู้สึกว่าภายในผมมีปีศาจอยู่จริงๆ และมันกระซิบให้ผมทำสิ่งที่ไม่มีมนุษย์คนไหนกล้าทำ สื่อขนานนามเขาว่า The Devil in Human Form ปีศาจในร่างมนุษย์ เพราะแม้แต่ในชั้นศาลเขาก็ยังยิ้มอย่างภูมิใจในสิ่งที่ทำ คำพิพากษาแห่งความตาย วันที่ เจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ศาลตัดสินให้โฮมส์มีความผิดฐานฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โทษสูงสุดคือการแขวนคอ โฮมส์ไม่แสดงความเสียใจแม้แต่น้อย เขายังนั่งนิ่ง ยิ้มบาง และพูดประโยคสุดท้ายต่อหน้าผู้สื่อข่าวว่า ผมภูมิใจที่ได้เป็นคนแบบนี้ เพราะปีศาจในตัวผมมันเกิดมาพร้อมกับผมตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลก ปิดด้วยเงียบสงัดแห่งปีศาจในคุก โฮมเขียนบันทึกถึงชีวิตของตัวเอง เขาบอกว่ากะโหลกของเขาเริ่มเปลี่ยนรูป หน้าของเขาค่อยๆกลายเป็นปีศาจ ราวกับบาปทั้งหมดกำลังแสดงออกมาจากภายใน ในตอนต่อไป คือวาระสุดท้ายของหมอโฮมส์ วันที่ปีศาจขึ้นสู่ลานประหาร และความลับสุดท้ายของ Murder Castle ที่จะถูกเปิดเผย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันตอนหน้านะครับ